รถสไตล์ off-road ขนาดเล็กอีกรุ่นหนึ่งของ Suzuki ก็คือ Maruti Suzuki Gypsy ที่มีจำหน่ายในประเทศอินเดีย และบางตลาดอย่างนิวซีแลนด์ ในอีกชื่อหนึ่งว่า Farm Worker ซึ่ง Gypsy ก็คือ Jimny เวอร์ชันฐานล้อยาว ที่มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์และฟีเจอร์ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าชาวอินเดียได้มากกว่า และรถ off-road ขับ 4 รุ่นนี้ ก็กำลังเดินทางมาถึงการปรับเปลี่ยนเจเนอเรชัน Maruti Suzuki Gypsy มี 2 สไตล์ตัวถัง คือแบบ SUV คล้ายกับ Jimny และแบบเปิดหลังคาด้านหลัง คล้ายกับรถกระบะขนาดจิ๋ว และก่อนที่จะมีการเปิดตัวโฉมใหม่ ได้มีกราฟิกดีไซเนอร์จากเว็บไซต์ที่ชื่อ mightyseed.co ได้นำเสนอรูปโฉมใหม่ของ All New Gypsy ในจินตนาการ ที่นำเอาดีไซน์ของรถยนต์ขนาดเล็กของ Suzuki รุ่นอื่นๆ มาทำการออกแบบใหม่ในสไตล์ของ Gypsy ด้วยตัวถังในแบบกระบะปิกอัพ ซึ่งนอกจากจะดูมีเอกลักษณ์ในแบบ Suzuki แล้ว ด้วยการเป็นรถกระบะขนาดจิ๋วที่ปัจจุบันค่ายรถยนต์ต่างๆ เริ่มหันมาให้ความสนใจในการผลิตจำหน่าย รวมถึงความนิยมของลูกค้าที่ต้องการใช้รถขนาดเล็กในและนอกเมือง ที่มีความคล่องตัวและประหยัดพลังงาน เชื่อว่าหากจิปซี่มีรูปโฉมที่ใกล้เคียงกับภาพจำลองนี้ขึ้นมาจริงๆ บางทีอาจจะทำให้จิมนี่ที่กำลังมีปัญหาในการผลิตไม่ทันกับความต้องการของตลาด อาจจะได้รับผลกระทบในด้านยอดขายก็เป็นไปได้ เสียดายอย่างเดียวก็คือ จิปซี่จะมีการผลิตจำหน่ายในประเทศอินเดียเป็นหลักเท่านั้นพบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ